สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะมื้อนี้เขาก็มาพ่อมาพบมาพบมาพ้อ <laughs> คือเก่าเฮ็ดกับข้าวคือเก่ามื้อนี้เนาะเมนูอะไรมื้อนี้ของครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะครึ่งใต้ดินครึ่งใต้ดินครึ่งน้ำแล้วก็ครึ่งบกเออสามสเต็ปเด้อตัวนี้เด้อคือกบ นั่นก็คือกบนั่นเองเนาะสิมาแกงกบใส่ดอกแคบ้านเนาะพี่น้องนะว่าสิเป็นอะไรไปติดตามเบิ่งกันได้เลย ว่าดอกแคบ้านเนาะดอกแคขาวนี่แหละนี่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 รักนะแคด้วยว่าซะเออเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งว่ามีอย่างแน่เห็ดเนาะกำลังตำพริกอยู่พี่น้องเด้ออันนี้ก็กำลังตำพริกอยู่เนาะตำพริกแล้วก็นี่ดอกแคครับแคบ้านอันนี้ก็คือกบที่เราจะเตรียมอันนี้ก็คือพวกวัตถุดิบพวกหอมเนาะผักชีต้นหอมอยู่ตรงนั้นข่าตะไคร้ลงหม้อไปแล้วรอน้ำเดือดครับผมก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะนี่ดอกแคครับรักนะแคด้วยถ้าเธอแคร์เธอไม่แคร์ก็ไม่ต้องแคร์นะครับนี่คือกบเนาะใส่ลายเบิ้งลายเดียวมันสิผิดกฎ YouTube เพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะไปไปเบิ้งกันโลดบาดนี้มาครับเฮาสิลงมือมาเทน้ำลงเลยเนาะเทน้ำลงไปประมาณนี้ก่อนเนาะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเฮาค่อยเติมเพิ่มอีกเนาะปิดฝาไว้ให้เดือดนี่ปิดฝาให้เดือดแล้วก็รอสักครู่หนึ่งน้ำเดือดแล้วค่อยมาอันนี้ต่อนะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็จะปรุงแล้วนะ signature เฮาก็คือนี่ปลาแดกปลาร้านี่ครับเป็นตัวตัวเลยนะมันก็คือของแซ่บนั่นเองบ่ใส่ปลาร้าขวดเนาะสิใส่ปลาร้าแบบนี้แหละปลาร้าดิบสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้ออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แต่แต่สิเฮ็ดเนาะแกงก็ได้อ้อมก็ได้ขั่วก็ได้นี่ใช้น้ำเหยาะๆลงไปโอ้ยหอมหวนหวนเลยแบบ น้ำเริ่มสิเดือดแล้วเดี๋ยวเอากบน้ำเดือดแล้วเอากบลงเนาะ ส้มบ่ต้องใส่แล้วเพราะว่ามีมะเขือเทศอยู่แล้ว หรือว่ามักเล่นนั่นเอง มะเขือเคียเนาะ บ้านเราก็เอิ้นมะเขือเคียมะเล่นอย่างประมาณหลายๆอย่าง แล้วแต่ หมู่บ้านนั้นๆเนาะ ไป รอสักครู่ มาครับพี่น้องบัดนี้น้ำเดือดแล้ว เฮ็ดเป็นขั้นตอนเป็นตอนไปเนาะ ก็คือปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ บัดนี้เราก็สิเอากบลงเลยเนาะ สิลงแบบนี้เลยลงเลยนะครับนี่ ปล่อยไว้บัดนี้ ให้น้ำเดือดเนาะ นี่ เดี๋ยวเราคอยมาว่ากันที่หลัง หุงไว้ตั้งแต่กลางเว้นพุ่นละ ไป รออีกสิบนาทีน้ำเดือดอีกวันนี้ก็เอาผักลงกินได้เลยครับ มา เดือดแล้วครับ บัดนี้เราก็จะเอาดอกแคลงเด้ สุกหลายก็บ่แซ่บนะพี่น้องนะ มันสิเปื่อยแล้วบ่แซ่บกบ พอดีคือสุกแบบว่าพอดีจักหน่อย สิโยมลงจังซี่เลยพี่น้องบ่ว่ากันเนาะกินผู้เดียวเออ นี่ นี่ เบิดส่ำนี้สาวบาท ไปหาแม่ใหญ่บ่งเคยซื้อนั่นก็เรา บ่ได้เก็บบ่ต้นมันขึ้นสูงแล้วยายไม่ได้เก็บว่าซั่น เก็บยากมากเลย อีกอย่างนึงก็บ่มีคนไปซื้อของร้านน้ำลาวเนาะ บ่มีคนกินแถวนั้น นอกจากว่าสิสั่งแล้วไว้บ่ได้ไปมัน เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ก่อน เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปหาแก ลองซิมก่อนพี่น้องท่านได้ซิมเลยนี่ อ่า สุดยอด ปิดฝาไว้บาดนี้ ผักยุบจักหน่อยนะครับก็ว่าผักสุกอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกัน ตอนกิน ตอนตัก เข้าปาก นะครับผม <laughs> มาครับพี่น้องมา น่าจะสุกแล้ว น่าจะสุกแล้ว คนดู นี่สังเกตเบิ่งนี่เนาะ ท่านเขียวๆนี่ถือว่าสุกแล้วนี่พี่น้อง เขียวไว้ชิด ใส่ๆจักหน่อยสุกแล้ว มาพอ ถอดปลั๊ก ปิดไฟ แล้วก็สิตัก ทัพพี ทัพพีอยู่ใช่ อันนี้มันบวงกระจอง ที่อยู่นี่ มาแล้ว อันนี้ก็สิหลายเลยเนาะพวก เครื่องเคียงคาตะไคร้ หิวเข่า โรงเรียนนี่กินข้าว น้อยหนึ่ง พอกินซับนี่แหละ กินแล้วละนอนกินอย่างไรเนี่ย อันนี้ ไว้กินมื้ออื่นเช้า <laughs> สุดยอดเลยนะพี่น้องเอ๋ย อืม ไปกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาครับพี่น้องมา เสียงรถเนาะ อืม เป็นอะไรแท้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เป็นอะไรเนาะ เห็นอยู่บ่เนาะ <laughs> เป็นทรงนี่บ่ แซ่บ ผมผมนิดนิดหน่อยหน่อย มาพี่น้องมา นี่ มี มีดอกแคมีกบแล้วก็มีเข่าเนาะ เข้าปากไปเลยลงท้อง เห็ดน้ำพริกกินกะจักน้ำใดอยู่ ข้าวน้ำกันเด้อ พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อ ยอด ทำเองกินเองแซ่บเอง เป็นว่า ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มเนาะ มื้อนี้หิวข้าวเลยเฮ็ดกับข้าวกินไว้ไว้ในจังหน่อย กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำ ร้อนครับพี่น้อง ร้อนมากเลย กรุงเทพ ขนาดอยู่ชานเมืองนั่นนี่ กันสมมุติอยู่แถวประตูน้ำแถวสีดอกสีลมนี่โอ้ยยังบอกว่า มีแต่ตึก กระจกทั้งนั้น แถวนี้ตึกสูงสุดประมาณสิบชั้น ข้างล่างก็เป็นป่ากล้วย เมื่อก่อนนี่เป็นทุ่งนา อากาศก็เย็นเย็น ทุกเมื่อนี่ปีมันตกมาปีนี้ปีที่แล้ว เขามาเฮ็ดหมู่บ้านจัดสรรบัด จากทุ่งนากลายเป็นหมู่บ้านจัดสรร ก็ป่ากล้วยหลังบ้าน หาเล่นหาเที่ยวอะ เงินบ่มีหลาย อยากไปอยู่ <coughs> วันหยุดเต็มที่ก็ไปวัด <laughs> วัดใกล้ๆแถวนี้แหละ ไปนั่งห้าง ตากแอร์เย็นๆ เมื่อก่อนไปนั่ง ไปนั่งอยู่วัด ศรีมหาธาตุเนาะ นั่งแบบนี้แหละ นั่งไปนั่งมาสิหลับพี่น้องมันเย็นมันเงียบ ก็เป็นน้ำไวบ่ <laughs> บ่มักความวุ่นวาย ไปสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามและเบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง อีกสองมื้อ <laughs> มื้อนี้ก็สิบสี่แล้วนะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย